บรรยากาศก่อนไปทำบุญนะคะ พี่น้องป้องปาย วันนี้เจ๊อ๋อย หอยใหญ่ สิพาไปเฮ็ดบุญนะจ๊ะ เรากำลังเดินทางนะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้จ้ะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีนะจ๊ะ นะจ๊ะ มาถึงวัดแล้วนะจ๊ะ นะจ๊ะ นี่จ้ะ คุณสาวรถไปเก็บ คุณหลานกับคุณย่า คุณอา จอดรถก่อนนะคะ ตอนนี้เรามาถึงวัดท่าสองคอนนะคะ บึงเนียมแม่จ้ะพี่น้องป้องปาย สถานที่ปล่อยปลา นี่พี่น้องเขามาพ้อเจ้าถิ่น นี่ น่าจะเป็นลาบราดอร์ผสมหมาทั่วไป พาปูมาปล่อยปลาจ้ะพี่น้อง ในถังนั่นน่ะคือปลาดุกเด้อจ้า ปลาดุกจ้า จ้า ทางลงไปจ้า ไปทางลงจ้า ไปท่าน้ำ นี่ไงคะ ฮอดแล้ว วังมัจฉะ วัดท่าสองคอนพี่น้อง เห็นบ่จ้าน่ะ เออ นั่นล่ะ อันนี้คุณปู่คุณย่าของเจ๊อ๋อย หอยใหญ่ คุณอา คุณลูก นี่ค่ะ คนนี้ค่ะ จุดเกิดเหตุ คุณสายอ้อยนี่ล่ะ เป็นทางลงเด้อพี่น้องป้องปาย เป็นกิจกรรมครอบครัววันว่างจ้ะ ไปครับก้อน อันนี้คือจุดอะไรคะ อันนี้คืออะไรคะ อันนี้คืออะไรคะลูก
ขนมให้ปลา
ขนมให้ปลา อันนั้นล่ะ อาหาร
เป็นอาหารแต่แบบอยู่ใน
ซอยค่าน้ำค่าไฟวัด ผู้สวยงามกับเงินเหรียญของเขา <laughs> จ้ะ ไปเลยค่ะ โอ้ย มื้อนี้อากาศดีดี บ่แดด อันนี้ก็คือ โอ้ย แม่ค้ายังบ่ตื่นอยู่จ้ะนี่ เออ เพิ่นมาจองคิวไว้ แต่ของเฮาน่ะเตรียมมาตั้งแต่บ้านแล้ว จ้า
เอามาที่ตัวน้อยๆ อาหารในถุงนี้
ไปค่ะ ไป เห็นบ่ค่ะพี่น้องป้องปาย นอกจากเฮายังมีหลายครอบครัวจ้ะ อันนี้เป็นลำน้ำอีหยังย่า น้ำพองแต่ น้ำพองหรือน้ำชีอะ น้ำพอง เบิ่งพี่น้องป้องปายบรรยากาศ เอ้ย เพิ่นทางวัดก็เฮ็ดตลิ่งป้องกันน้ำท่วม คันหน้าใดน้ำหลายนี่พี่น้องป้องปายเอ้ย เจ๊อ๋อย หอยใหญ่ล่ะ เตรียมลุ้นระทึก เพราะว่าบ้านติดกับลำน้ำพองกับน้ำชีมาบรรจบกัน เป็นโป๊ะเลยจ้ะ จ้ะ เอาไปลูกไป ตามย่าไป มาถึงนะคะ เราก็ต้องจุดธูปจุดเทียนนะคะ คุณย่ากำลังสิพาคุณปู่ทำ คุณลูกข่อย
มาบ้านใครไม่ให้ขนมปังมีแผ่นอะไรวะ
ม่วนเสย มึงนะ เขาก็ฉีกหน่อยลูกขนมปังนะ มึงพี่น้องอากาศดีดีพี่น้องป้องไป ทุกหมู่เรา เป็นน้ำไหลเด้พี่น้อง น้ำพองไหลมาแต่เขื่อนหมดละจ้ะ ทางนี้ก็จะเป็นทางขอนแก่นเชียงยืนนะคะข้างบน พี่น้อง มาดูปลาแต่บ่รู้เด้อว่าสิเห็นบ่เห็น ได้ยินแต่เสียงแต่โตนี่ เจ๊อ๋อย หอยใหญ่ก็บ่เห็นคือกันได้เห็นแต่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ นะคุณย่า ย่าพาคุณปู่เฮ็ดเอาเฮ็ดไปคุณย่า มื้อนี้เราก็ให้คุณปู่คุณย่า เป็นดารารับเชิญ <laughs> กิจกรรมครอบครัวนี่ได้จ้ะ น้องปลาเอาเตรียมปลาย่าไปซื้อปลาที่ อยู่ตลาดที่เขาพร้อมที่เอามาขายเอาก็สิมาปล่อยปลานะคะเฮ็ดบุญกัน
ตายแล้ว
ไม่ตาย อากับปานเด็กน้อยเด้พี่น้องมักหลายได้ให้อาหารปลาสีกมันแหน่เถื่อมันปลาเป็นปลาดัดฟันแขวมันน้อย ฮู้จักบ่สีก สีกเป็นตอนเป็นตอนมึงพี่น้อง
แต่อันนี้น้อยๆมันยังบ่กินเลยเนี่ย
ม่วนเสยนะคะผู้ม่วนน่ะตอนแรกแม่ว่าที่ให้ลูกม่วนเด้
ไม่อยากกินของฟ้า
เป็นกิจกรรมอาม่วนเสย
ไว้พอแล้วเขาก็บอกอยู่นะ
เหือป่า
อ่ะเราไปตรงนั้นดีกว่า
หลายเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะจ้าปลา
ก็เอาแหมา
ปลา ส่วนมากอัน 90% ตรงนี้จะเป็นปลานิลจ้ะมีแต่ตัวใหญ่ๆจ้ะ
เห็นยัง อ้าวพี่นนท์
มึง
อย่าวิ่งนะตกลงไปนะ อันแม่มาทำบุญ เออถ้าพูดจะมาหาแม่ก็ได้ว่าแต่งานมาพูดต่อจ้ะไม่ต้องวิ่งนะตกลงไปนะ
คุณย่าเลือกชัยภูมินี่ในการปล่อยจ้ะย่าว่ามันค่อยตื้น จ้ะ ไปจ้ะเจ้าปลาเอ๋ยเจ้าปลาไปเถอะนะ ไปทำบุญนะ ไปมีชีวิตสนุกสบายนะจ๊ะปลา เป็นการพิธีกรรมด้วยจ้ะ ปลากำลังจะไปละ ไปเถิดปลาไปเลยไปเลย ทางนี้กับคุณลูกคุณสา ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปแล้วปลาเจ้า
อาหาร
น้อยไปแล้วไปเลยไปเลย <laughs> ปลาดุกไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อาหารลงให้มาดู
มันบ่กินแล้ว
มันไม่ค่อยน้ำ
อาหารมันหลายเกิน
มัน จ้ะ ปลาเขาเจ้าก็สิมาพักอยู่นี่ก่อนเดี๋ยวเรามีแห้งเราก็สิว่ายออกข้างนอกเหตุผลที่ว่าเป็นหยังเขาค่อยปล่อยปลาตะลิงก่อนมันมีหม่องให้อยู่ให้เซาให้พี่น้องบางครั้ง ปลาเนาะมันก็นอกน้ำมาเนาะ นี่จ้ะ เห็นไหมจ๊ะเห็นไหมจ๊ะปลาหมอน้อย บ้านเขาเอิ้นปลาเข็งนี่พี่น้องปองปาย อันนี้ปลานิดน้อยนี่พี่น้องเห็นพี่น้องเห็นบ่ มีหอยไหมพี่น้อง ท่านทำอะไร ท่านดูคุยกับปลาน้อยๆเหรอ
ไม่ปลาตาย
แถวนี้เลยจ้ะ เนี่ยเขาติพักอยู่แถวนี้กันก่อน
ก็ตายเหมือน
เราค่อยจะลอยออกไปข้างนอก หลายเด้อค่ะพี่น้องคนมาหลายอยู่ นับบริเวณเนี่ย มื้อนี้เป็นมื้อดีเนาะมีแต่คนมาเฮ็ดบุญอนุโมทนาสาธุอนุโมทนาทางขึ้นก็สั้นเติบอยู่ได้พี่น้องป้องฝ่ายเลย เจ๊อ๋อย หอยใหญ่เราก็สิเมื่อยจักหน่อยเราก็สิได้เบิร์นไขมันเราล่ะจ้ะ อันก่อนลงมานี่ว่าเฮาเหลียวเห็นตลาดน้อยละเดี๋ยวสิพาชมตลาดน้อยเนาะถ้าเฮาลุกเฮาย่างลงมาจากท่าปล่อยปลาก็สิเป็นจังซี่ล่ะบริเวณตรงนี้ ก็จะขายธูปเทียนดอกไม้ ผู้ใดบ่ได้เตรียมมาเพิ่นก็มีให้ปล่อยจ้ะ ปลาไหล เต่า
เนี่ยยางกัน
ทางคนก็จะเป็นตลาดน้อยเด้อพี่น้องเราจะพามาเบิ่งนะคะ ร้านขายน้ำ น้ำอ้อยสดก็มี เบิ่งเบิ่งเบิ่ง บักเขือเครือบักนาว
จ้า
โอ้มะระขี้นกก็มีมะม่วง
มะละขี้นกมะม่วงค่ะ
มะม่วงมะม่วง
นี่
พุ่นน่ะ
ค่ะ
เบิ่ง เป็นตลาดซุมซนค่ะ รถขายลูกชิ้นโอ้ยเจ๊อ๋อย หอยใหญ่มากขนาดได้นี่พี่น้อง ทางพุ่นก็มีเสียงโซก อันนี้ล่ะแตงโมมีกล้วยบักม่วง ป๊าดพี่น้อง ให้ทายว่าอะไร ป๊าดคือไงเลยอันนี้เขาเรียกอะไรคะคุณย่า ไม่ใช่
บักสมมอ
ไม่ใช่อะไรนะย่า
สมอง
องุ่นเน่า
ไม่ใช่บักส้มมะขามป้อมยักษ์ โอ้ย
กระบักสมมอคนละอันเหรอ
ไม่ใช
ป้อม่ทำมา
ลูกสมอก็ต่างหากมะขามป้อมยักษ์ต่างหาก
เจ้ากิน เขาเจ้ากินจังไดอ่ะ มาส่งแบบเนี้ยน่ารักทุกตัวเลย
เดี๋ยวละกิจกรรมเอ้ามาเจอเจ้าทินอีกละ ก็จะประมาณนี้แหละพี่น้อง เสร็จจากทำบุญแล้วเขาก็สิพากันไปกินข้าวแล้วพี่น้อง ขณะเมืองผู้เฒ่าผู้แก่กับพากันมา เสี่ยงโชคครับเสี่ยงโชค เบิ่งจ้ะการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงแต่ว่าลงทุนแล้วก็สิดีได้อพี่น้อง ดูนะคะ ผู้ใดเลขเด็ดก็มาเลยจ้า ไม่เสี่ยงเหรอ
นี่แม่มาเดินหน่อย
มากขนาดได้นี่
ระวังรถระวังรถ
พี่จ๋า
เอาไปทางคุณ
มาเข้าสิพากันไปหากินข้าวแล้วบัดนี้คุณละจ้าผู้สาวทางไปเก็บ ไปเอารถ ไปเลยนะคะ ทุกคนจะรออยู่ที่นี่ คิดเบิ่งเอารถจ้า บรรยากาศโดยรอบระหว่างตลาดแล้วก็พูดนะจ๊ะหมองทาลงเขาจะไปปล่อยป่าอยู่ทางพูด ก็ขึ้นมาแล้วเขาก็มาไหว้พระประธานอยู่ทางที่แล้วเขาก็เลือกส้มเลยล่ะค่ะ บรรยากาศ ก็ประมาณนี้ละจ้ะรถมาละอัดกันมาละพี่น้องว่าเอามาหลายคันเบิ่งรถ7 คนอัดกันมา
เอายืมมือถือแชร์พาสปอร์ต
ไม่
เดียว
เปลืองเน็ต
ออกจากวัดก็จะเดินทางไปร้านอาหารนะจ๊ะพี่น้องป้องไปประมาณ10 นาทีนี่แหละจ้ะ ขับมาประมาณ5 นาทีนะคะ ถึงสวนอาหารคานบุญนะจ๊ะ จ้ากำลังเลือกสุ่มอยู่ว่าสินั่งใส่ สวนอาหารคานบุญ อันนี้ก็อยู่ใกล้ๆบ้านแหละพี่น้องออกจากวัด5 นาที บรรยากาศร่มรื่นจ้ะ อันนี้ก็จะเป็น เยอะแยะด้านนั้นก็จะเป็นซุ้มอันนี้ก็มองเด็กน้อยเล่น นะคะ ด้านนู้นก็จะเป็นห้องน้ำ คนมาหลายค่ะพี่น้องวันนี้เป็นเสาร์วันอาทิตย์ เดี๋ยวเราไปดูเนาะว่าเราจะได้ซุ้มไหนเนาะ ผู้จัดแจงแต่งไก่คือ สนอ หนูจะนั่งไหนอ่ะ
ตรงนี้มันแคบ
โอ้ยไม่แคบเท่าไหร่หรอก
เดี๋ยวรอเขาหาตรงนู้นให้อยู่
นี่จ้ะมันก็จะเป็นซุ้มไผ่ซุ้มมันพี่น้องป้องฝ่าย ทางนู้นน่ะนั่นไง
มีคนอยู่
นั่นไง
เห็นไหมตรงนั้นมันจะกว้างกว่า
เดี๋ยวคนกำลังหาที่ให้เฮาเลยจ้ะ เดี๋ยวไปหาคนได้อีแม่ไปหาล่ะพี่น้อง ก็ไปดูแล้วมันไม่ว่างด้านนู้นนะเขาไปเลาะหาดูซุ้มฝั่งนู้น ไม่มีหรอกสรุปแล้วเราเฮาก็จะได้นั่งนี่แหละพี่น้องแต่บรรยากาศดีๆแต่ไม่เป็นไรหรอกค่ะก็ดีอยู่ ก็พอดีเข่าพร้อมกันเลยพี่น้อง ก็จะประมาณนี้แหละจ้ะ
ตรวจมันก็สิอันนั่นเนาะ
นี่แหละจ้ะ มันอยู่ใกล้บ้านดีแล้วนี่เราก็มาลองเราไม่เคยมาลองเราก็มาลองดู มาแล้วจ้ะอาหารมา
ดูฟิล
เลย
แล้ว แกงส้มแป๊ะซะปลาช่อนลุยสวนตำบักหุ่งคือเก่าละจ้า
นี่สูตรนี้
ไส้หน่อย อะไรนะเขาเรียกอะไรนะกุ้ง ชุบแป้งทอด
อันนี้แม่เขาเรียกลุยสวน
ปลาหมึก
อันนั้นเขาเรียกแปะ
ผัดไข่เค็ม
อันนี้เขาแปะซะอันนี้เขาเรียกลุยสวนมันบ่แม่นลุยสวนเห็นบ่
ถ้าเห็นบรรยากาศนะคะเมื่อดีบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะคะ กะสิ
ว่ากินยัง
อ้างซื่อๆแล้วก็สิตัดภาพไปที่ตอนกินเลย
บ่ปาก ยับมายับมา
พี่น้องป้องไปทั้งหลายทั้งปวงพี่น้องอาหารโปรดของลูกชายหล่ามาแล้ว
ให้ปู่มานั่งนี่ไหม
คุณแม่ก็สิทำหน้าที่สังหารละจ้า
กรีบ
เออ
กรีบ
อ้างจะพี่น้องป้องไป
ถ้าเปรียบเขาเขาก็เหมือนไฮยีน่า
มาจ้ะ
ที่หิวโหย
แม่กำลังแกะกุ้ง
ที่นอนเด็ก
ให้ทุกผู้ทุกคน กุ้งตัวใหญ่ๆพี่น้องฮู้ละ
แต่ไฮยีน่ามันมาเป็นฝูงนะ มันมากับน้องมันตัวหนึ่ง
เอามากินร้านกับซื้อไปกินเป็นจั่งใดกุ้งเฮาซื้อไปกินมันสิเป็นไซส์น้อยเพราะว่าหยังเพราะว่าคนค่อยสิซื้อง่ายแต่ว่าอันนำ
มากับคนนี้ด้วย เออเจ้าของ
โอ้มันล่ามันล่ามันล่าเป็นฝูงนะไฮยีน่า
ร้านอาหารมันเอาแต่ตัวใหญ่ๆเฮา นี่โลนึงเนี่ยค่ะ6ตัวเด้พี่น้อง เป็นไดคะ น
ต้องผิดเอาไว้ใส่มา
ี่ คือการแกะกุ้ง
อ่ะ เออเอากระตาเบิกครับ
แกะกุ้ง จ้า
เนี่ย
นี่คือการแกะกุ้งนะคะส่วนการกินกุ้งนี่คือสิ ผ่านไป
ยังบอก
40 นาทีทุกอย่างก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะเหลือแต่เศษซากนะคะ แดดเริ่มมาแล้วพี่น้องเริ่มร้อนละ สิไปหาหมองไปอื่นได้มั้ยนี่ คนเริ่มหลายเริ่มเสียงดังละจะหายายสิลอยไปทางอื่นเดี๋ยวมาดูนะว่าเราจะไปไหนกัน มีการให้อาหารป่านะพี่น้อง เห็นป่ะจ้าเห็นป่ะ ปลาไหมจ้าปลาปลาปลา จะลากลับบ้านไปแล้วนะจ๊ะชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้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 งให้เจ๊อ๋อยหอยใหญ่ด้วยนะคะสวัสดีค่ะจุ๊บ